ไม่ยอมอยู่ในเรือนจําทั้งที่หายป่วยมานานแล้วนะครับเรื่องนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะถึงแม้ว่าทักษิณจะได้รับการพักโทษถึงแม้ทักษินจะได้รับการเอภพยโทษนะครับยังมีคดีคงค้างอีกมากเลยทีเดียวที่สําคัญไปมากกว่านั้นเขายอมรับสารภาพแล้วนะครับว่าเขากระทําการทุจริตคอร์รัปชันจริง สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทืศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววี6นิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็เรื่องของการพักโทษทักษิณชินวัตรนะฮะในวันที่5ธันวาคมแล้วก็มีการระบุว่าทักษิณจะมีโอกาสพ้นจากเรือนจําและกลับไปอยู่ที่บ้านถ้า,านนกระบวนการกระบวนการยุติธรรมยึดหลักกฎหมายเป็นหลักคุณทักษิณชินวัตรต้องลับเข้ามาที่เรือนจํา นะครับไม่มีข้อยกเว้นอ้างว่าป่วยนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพาลตำรวจถ้าอาการผู้เราแล้วพ่อมาก็สามารถเข้ามานอนที่โรงพยาบาลราชธรรได้คือตามระเบียบทั่วไปที่ที่ปฏิบัติกับผู้ต้องหาคือผู้ต้องขังอืงน่นๆก็เป็นลักษณะเช่นนี้นะครับท้ายที่สุดแล้วถ้ากรมรัชพันยังยืนยันนะครับว่าระเบียบให,ใหญ่กว่า<ม>คำพิพากษาเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะทําให้กระบวนการยุติธรรมบิกเดี้ยวเพราะคำพิพากษายืนได้ว่า พเพราะฉะนั้นนี่ฮะเขาก็จี้ไปอย่างต่อเนื่องแล้วก็บอกจะทำภาพกนรว่ายน้ําภาพที่เดินออกมาจากที่ดอนเมืองคือภาพดูแข็งแรงแล้วอยู่ๆมาเจ็บป่วยหนักถึงขนาดภาษาแพทย์คือโรงพยาบาลราชธานีต้องรีเฟอร์คือรักษาไม่ได้งั้นภาพมันดุกขัดแยง้งงั้นเรายิ่ง30บวันที60บวันทีมีภาพเห็นเตียงมันคือเป็นภาพที่ให้ประชาชนเข้าใจว่ายังป่วยหนักถ้าป่วยหนักจริงคุณก็แถลงเป็นอะไร อาจจะให้คณะแพทย์ถแถลงข้อที่น่าสังเกตคือคําแถลงนี้ไม่มีคําแถลงของคณะแพทย์ทูรักษาไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลตํารวจหรือคณะแพทย์เจ้าของค่ายจากโรงพยาบาลราชทันเพราะปกติแล้วแพทย์เขาจะมีภาษาแพทย์อยู่แต่ไม่มีการถแถลงนี่จริงเป็นข้อสงสัยว่าสร้างสอถามเรื่องุณน่อได้ไหมคะที่ออกมารักษารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลครบหนึ่งร้อยวันแล้วถ่ะเป็นยังไงบ้างะคะตอนนี้ก็พักคุ้ม แล้วเห็นมีข่าวว่าวันที่ห้านี้จะได้รับพระราชทานอภัยโทษด,ด้วยค่ะยังไม่ได้ยินอะไรขอบคุณนะครับ คอปทอก็มีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องในการครบรอบ100วันนะของทักษิณชินวัตรที่ไม่ได้เข้าอยู่ในเรือนจําแต่ไปอยู่ยังโรงพยาบาลของรอพอตํารวจในขณะที่สมชายชยี้หากไม่เคลียร์ให้ชัดทักษิณอยู่รอพอหลังครบ100วันอาจจะนําไปสู่วิกฤตนะครับเมื่อวันที่30พฤศจิกายนที่ผ่านมาสมชายศรี สุทธิยากรอดีตคณะกรรมก,การกระกะตได้โพสต์ผ่าน Facebook แสดงความคิดเห็นทักษินชินวัตรอดีตนายกรัมนตรีรักษาต,ตัวอยู่ดังโรงพยาบาลตำรวจ100วันนะมีเนื้อหาระบุว่าประเด็นคุณทักษินอยู่ห้องว p เอพอตํารวจครบ100วันผ่านย่างเท้าเข้าเรือนจำไม่กี่ชั่วโมงนะครับหากไม่สามารถชี้แจงให้ทราบถึงข้อเท็จจริงถึงความจำเป็นวิกฤตเร่งด่วนที่นักโทษคนหนึ่งได้พิสิทธิ์เหนือนักโทษคนอื่นแล้วนะครับ เหตุที่คนอาจคิดกันไปอาจเป็นเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคหลักในรัฐบาลและมีเศรษฐาทวีสินจากพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีกำกับดูแลสำนักงานตบจแห่งชาติวิกฤตจะไม่จบที่คุณทักษิณแต่จะเป็นวิกฤตต่อรัฐบาลและตัวคุณเศรษฐาเองนะครับพรรคและคนมาแล้วก็ไปแต่การพังทลายความน่าเชื่อถือของคนต่อสถาบันการเมืองระบบยุติธรรมนั้นยิ่งใหญ่ กว่าการกู้คืนยากและเป็นการพังทลายระบบยุติธรรมจากพรรคที่บอกว่าตัวเองเป็นพรรคประชาธิปไตยมุ่งมั่นความยุติธรรมต้องการลดความเหลื่อมล้ําในสังคมของนักษินชินวัตรนะต้องย้อนหน่อยนะเขามีคดีทุจริตทั้งหมด3คดีนะครับสารพิพากษาจําคุกเป็นเวลา8ปีเขาได้รับสารภาพทั้งหมดว่าเขาได้ทําการทุจริต คอรัปชันจริงนะครับและได้ขอพระมราชกุณาโปรโดเกล้านะครับพระราชทานอาภัยโทษแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงได้พระกรุณาโปรโดเกล้าให้พักโทษเป็นเวลาขออภัยฮะให้ลดโทษเป็นเวลา8 7ปีเหลือโทษคงอยู่เป็นเวลา1ปีนะครับซึ่งในวันเฉลิมพระชนพรรษาเนี่ยทักษิณก็มีสิทธิ์ที่จะ นะฮะขอพระราชทานอภัยโทษอีกและเดือนกุมภาพันธ์ก็จะสามารถขอพระราชทานพักโทษได้อีกนะครับตามระเบียบนะครับซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมซึ่งก็เป็นคนใกล้ชิดกับทางฝั่งทักษิณฮะก็ปฏิเสธว่าไม่มีพักโทษไม่มีนะครับ,นะรบขณะเดียวกันกล้าวไกลก็รีกร้องที่จะให้มีการนิรโทษกรรมนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ ผมเรียนหุนส่วนเนะี่ยยิงทักษิณอยู่มาเป็นคนวิเศษเป็นเทวดาอยู่บนชั้น14ภูมิธรรมเวชวชัยถามว่าทักษิณอยู่ชั้น14เหรอก็บอกไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบอะไรอยู่เหรืออะไรยังไงทําบ้าใบา้มองไม่เห็นนะครับจนถูกแซวก,กันมากมายนะครับแต่สถานการณ์ตอนนี้กลุ่มคอปอทอนะครับก็ถูกดียศัยเล่นงานเอาผิด ดีไซขึ้นตรงกับนายกรัตรีนะครับหลังจากที่คอปทอเนี่ยไปทําการกดดันเรียกร้องเอาผิดกับกระทรวงยุติธรรมสํานักงานตํารวจแห่งชาตินายกรัตรีนะครับเรื่องขอชี้แจงกรณีทักษิณชินวัตรเนี่ยไม่ยอมอยู่ในเรือนจําทั้งที่หายป่วยมานานแล้วนะครับเรื่องนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะถึงแม้ว่าทักษิณจะได้รับการพักโทษถึงแม้ทักษิณจะได้รับการอภพยโทษ นะครับยังมีคดีคงค้างอีกมากเลยดีเดียวที่สำคัญไปมากกว่านั้นเขายอมรับสารภาพแล้วนะครับว่าเขากระทำการทุจริตคอร์รัปชันจริงขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทสศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยาวรางุูเสืบจากรีวงยืนยงมั่นคงภัยบุญชาวไทยเธอทูลราชันมิ่งควัญชาไทยพระเจาอยู่มหาวชิราลงกร ปินทระเทพยาวรางกูรราชบาัณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระการุณาเกืือกูลตามรอยบาทพระราชบิดาอาจอุมงทรงนำชาติอย่างอาจทานพระปิชาชาญตานดินปกป้องประชาโรงพยาบาล แนดพระเจ้าอยู่หัวมหาวาชิราลงกรณ์บดินพระเทพยัคฆวรานกูลแสงแห่งวชิราสองฟ้าให้โลกจำรูนพวงชนเพื่อทนนูล พระองค์ทรงพระเจริญ สรงเคราะและพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทยพระเจ้าอยู่หัวมหาวาชิราลงกรณ์บดินทรเทพยาวราคูแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรุน วงชนเทิดทูนโคพระองค์ทรงพระเจริ